สวัสดีทุกคนทั้งหลายครับวันนี้ผม จะมารีวิวสวนผมนะฮะ ดูว่าเป็นไงตรงนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน <coughs> สร้างยังไม่เข้าใจเลยโอเคตรงนี้ก็จะมี moon blossom เอ้ยไม่ใช่ moon melon เอ้ยไม่ใช่ moon blossom ไม่ใช่อะไรวะ moon blossom นะครับสมได้เฉยเลยก็ moon ตอนนอนนะเอ้ยไม่ใช่แล้วเก็บมาทำไมเด้อ ก็มือพี่ลั่นไปเองเอาเรียบร้อยครับนี่ moon melon ผม เรียบร้อยเลยแล้วนี่อะไรเนี่ยเออ อะไรนะ ดูผมจะรีวิว นะครับ นี่มีไรคูหลานเจี๊ยบมีไรคูนี่แล้วมีดิสกู้แล้วสุดท้ายผมมีทีเล็กเว้ย หาตัวกัน เก็บมาอีกแล้วโอ้น้องช้าโอ้โห ผมผมต้องออกจากบ้านแล้วไม่งั้น เผลอๆหมดสวนอะเออแป๊บนึงนะท่านผู้ชม
Months later, two thousand years later.
มาเลยผมจะรีวิวนะว่ามีอะไรบ้างครับมันหลักๆโอเคมีไก่ย่างห้าดาวนะแล้วก็มีกระป๋าป่าปราสาทแล้วก็มีคิสเนสีแดงนะไอ้สีฟ้าไอ้สีสีส้มไอ้สีเหลืองก็ไม่ใช่ อันนี้นะครับ หมูส้มนะครับ โย ราชินีมีอะไรมากมายเลยขี้เกียจรีวิวอะ เออมีแมงปอสองตัวได้แล้วก็มีหมาหมาเล็กเล็กมากเลยยี่สิบเก้ากิโลแล้วก็มีหุ่นยนต์ไซบอร์กสักหลอกนะฮะ อืม โอเคนะขออนุญาตจบคลิปไว้ก่อนนะ